สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีเมษสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ สำหรับวันนี้นะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมให้กับเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่พลังงานภาพรวมในเรื่องของการเงินการงานนะจ๊ะ เพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ถึง สิบเก้า เมษายนนะจ๊ะ ขอไพ่เจ็ดใบนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินในช่วงของ เอ่อ เดือนพฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ โอเคจ้า อืม The High Priestess Eight of Wands อืม Five of Wands Knight of Swords นะคะ โอ้ Four of Cups อ่า Five of Wheels นะคะ Three of Wands นะคะ โอ้โห ราศีเมษ ช่วงนี้เนี่ยมีหลายปัญหามากเลยนะ ทั้งในเรื่องของจิตใจตัวคุณเองด้วยที่ค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การเงินการงานอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เอ่อ คุณนะพยายามที่จะใช้เซนส์ใช้สัญชาติตัวเองหนักมากๆเลยในช่วงนี้นะ อาจจะมีการขอพรไหว้พระนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆด้วยนะคะ เอ่อ มูหนักมากช่วงนี้นะจ๊ะ อืม พอดูแล้วน่าจะมีภาวะความเครียดเกิดขึ้นนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ เอ่อ ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อ อยากจะ คือมีไฟในเรื่องของการทำงานมากๆนะคะ แล้วก็ พุ่งตัวมากๆเลยอ่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มัน มัน มันสร้างปัญหา นะคะ อาจจะมีการ เอ่อ ทะเลาะเบาะแว้งหรือพูดจาไม่เข้าหูกับเพื่อนร่วมงานด้วยก็ได้นะคะ ระวังตรงนี้นิดนึงเนาะ การงานโดดเด่นมากเกินไป มีไฟมากเกินไปก็ด้านไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เออ ก็ยังไงพูดจาถนอมน้ำใจกันนิดนึงนะจ๊ะ เออ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยดูแล้วนะ น่าจะมีเรื่องให้หงุดหงิดใจนะคะ อาจจะมีเรื่องของอารมณ์คำพูดของตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งมันสิ่งสิ่งนี้พอคุณอารมณ์ร้อนนะนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ มันก็ส่งผลทำให้ตัวคุณเองเนี่ยแหละที่จะเซ็งๆ เพราะว่ามันทะเลาะกับคนรอบข้างไปซะหมด อย่างนี้นะเมษนะ เออ เบาๆลงนะจ๊ะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ เอ่อ ในเรื่องของปัญหานะ ดูแลพฤษภาคมนี้ก็อาจจะยังมีปัญหาเรื่องภาระหนี้สินนะคะ เอ่อ เงิน เงินไม่ค่อยเหลือเก็บนะคะ ดูมีความวุ่นวายในเรื่องของการเงินนะคะ อืม อาจจะยื่นกู้อะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้นะ อ่า ระวังตรงนี้นิดนึงนะจ๊ะ แต่ดูแล้วนะคะ เรื่องของการงานก็ค่อนข้างที่จะพุ่งตัวอยู่นะคะ ถึงแม้เงินจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ความก้าวหน้าในอาชีพการงานเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ มีการต่อยอด มีการขยับขยาย มีการเลื่อนตำแหน่ง โปรเจกต์อะไรต่างๆที่รออยู่นะคะ ดูแล้วนะคะ จะมีเข้ามาแล้วก็จะเป็นการเป็น step ที่ดีแหละในชีวิตของคุณนะคะ ดูแล้วมันจะช่วยทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อยอดในเรื่องของการงานได้ดีมากๆเลยนะคะ อืม ประมาณนี้นะเมษนะ ยังไงก็ลดอารมณ์คำพูดของตัวเองลงนิดนึงนะคะ จะได้มีความสุขในการทำงานมากขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคนโสดราศีเมษนะจ๊ะ มาค่ะ โอ้โห เดทเลยนะคะ อืม Ace of Wands The Empress Page of Cups อืม โอเค โอเค King of Cups ค่ะ The Hermit Judgment Four of Wheels Five of Cups นะคะ Queen of Swords โอ้ โอเคค่ะ อืม ที่ผ่านมานะ อาจจะได้มีความสัมพันธ์ ความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งนะคะ เหมือนชอบพอกันนะ คุณชอบเขาอะไรแบบนี้นะคะ ดูแล้วนะคะ ปัญหามันน่าจะเป็น ในเรื่องของว่าอาจจะมีการมามาหายหาย หรือเขาอาจจะมีคนเก่าๆของเขานะคะ ที่กลับเข้ามาพูดคุย มันเลยทำให้ เหมือนว่าความสัมพันธ์นะมัน มันไม่ค่อยดีต่อใจคุณสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะ หรือว่าตัวของเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้เผื่อเลือกนิดๆอ่ามันก็เลยเหมือนมีการได้พูดได้คุยกันว่าโอเคงั้นไม่ไปต่อนะอะไรแบบนี้นะคะอืมประมาณนี้ตัวคุณเองเนี่ยตอนนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะ เหมือนโอเคเสียใจแหละนะถามว่าเสียใจไหมเสียใจนะคะแต่ก็พยายามที่จะ reset พลังงานตัวเองนะคะเอ่อแบบว่าโอเคอะไรที่จบไปแล้วก็จบนะเริ่มต้นใหม่ได้ในเรื่องของการงานนะคะอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยนะคะอายุน้อยกว่าอะไรต่างๆหรือตัวคนคนเก่าๆเนี่ยแหละนะที่ยังมีความรู้สึกหวงรู้สึกหึงคุณอยู่อ่ะเออยังไม่อยากปล่อยคุณไปไหนก็เลยยังมีการส่งข่าวคราวในเรื่องของความรู้สึกคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้างนะจ๊ะแต่ตัวคุณเองเนี่ยดูแล้วคุณค่อนข้างที่จะ ดึงพลังงานกลับมาแล้วก็ไปโฟกัสในวันข้างหน้าใน step ใหม่ๆในเรื่องของการงานอะไรของคุณเนี่ยซะมากกว่านะคะอืม เออราศีเมษค่อนข้าง strong นะในเรื่องของความสัมพันธ์นะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะเมษนะคนโสดดูแล้วคุณจะรักตัวเองมากๆรักตัวเองแล้วโฟกัสกับหน้าที่การงานนะคะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอาจจะศึกษาอะไรใหม่ๆในชีวิตด้วยนะคะหรืออาจจะมีการไป ศึกษาในเรื่องของปรัชญาชีวิต จักราอะไรต่างๆการนั่งสมาธิอะไรแบบนี้นะคะอืมมันก็เลยทำให้พลังงานของคุณเนี่ยดีมากทีเดียวนะส่งเสริมตัวคุณในเรื่องของการเงินมากๆด้วยแล้วคุณก็มีความสุขกายสบายใจอยู่คนเดียวก็ได้แฮปปี้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเตยมองว่า คุณก็ยังมีความรู้สึกเศร้าอยู่ลึกๆนั่นแหละนะคะเพราะว่ามันมันเคยเป็นความรู้สึกดีๆนะกับกับเขากับคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าถ้าจะกลับมาหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วแล้วมันไม่ชัดเจนมันมันไม่ค่อยดีต่อใจคุณคุณก็ไม่เอานะคะคุณจะตรองมากๆเลยนะในช่วงของเดือนพฤษภาคมดูแล้วแบบคุณค่อนข้างที่จะสตรองแล้วก็โฟกัสนะคะในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณแล้วคุณก็ไม่แคร์ด้วยนะจ๊ะว่าใครจะอะไรยังไงเพราะว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนแล้วประมาณนี้อืมเลิศมากนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีเมษนะ โอเคจ้า มาต่อกันด้วยเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ของ ชาวราศีเมษคนมีคู่ ขอสิบใบนะคะช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความรักของชาวราศีเมษคนมีคู่คนมีคนคุย จะเป็นอย่างไรนะคะ มาค่ะ Eight of Wands ค่ะ Queen of Cups ค่ะ Eight of Swords ค่ะ The Hangman Seven of Wands Page of Wands King of Wheels The Fool ค่ะ อ่า The Chariot นะคะ ปิดท้ายด้วย Knight of Swords ค่ะ อืม โอ้โห ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษคนมีคู่นะคะ ที่ผ่านมาดูเหมือนคุณนะค่อนข้างที่จะพยายามเนาะที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้มันไปได้ด้วยดี คุณดูรู้รู้สึกว่าคุณจะพยายามจนมันเหนื่อยนะคะ แต่อีกฝ่ายนึงอะไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกเลย แล้วก็ดูเหมือนเขาค่อนข้างที่จะนิ่งนิ่งพูดน้อยนะคะ พูดน้อยไม่แสดงออกนะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องฐานะของเขาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเอ่อเหมือนเขาค่อนข้างที่จะคิดช้านะคะ ในเรื่องของการมี commitment หรืออะไรแบบนี้ หรือแสดงออกอะไรให้มันชัดเจน step ต่อไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเอ่อตอนนี้นะคะคุณเลยคุณเตยมองว่าคุณน่ะรักเขานะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกดีๆให้เขาค่อนข้างมาก คุณเลยค่อนข้างที่จะพยายามนะคะ ตอนนี้ก็เรียกว่าพยายามนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ในสิ่งที่เคยทำมาก็พยายามอยู่เหมือนกัน แต่มีความอึดอัดใจมากนะคะ มีความเหนื่อยใจนะคะ เพราะว่าอีกคนนึงอีกฝ่ายนึงอะดูแล้ว อืม เหมือนว่าเขา เหมือนว่าความสัมพันธ์มันโดนฟรีซไว้เนาะ เหมือนว่าเขาบอกให้คุณรอนะคะ แล้วตัวเขาเองก็เหมือนว่าก็ยังใช้ชีวิตปกติสุขดีนะคะ แล้วตัวคุณก็รอเขาด้วยความหวังนะคะว่า เออคุณจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขาจะมาหยิบยื่นความสำคัญ commitment step ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยให้คุณนะคะ อืม ดูแล้วค่อนข้างที่จะอึดอัดใจพอสมควรเลยนะเมษนะเอ่อในอนาคตนะคะ ช่วงของเดือนพฤษภาคมนะเอ่อราศีเมษคนมีคู่นะคะ ปัญหาเดิมๆนะคะ ไม่ดีต่อใจกับคุณเลยนะคะเปัญหาเก่าก็ไม่ได้แก้นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดนี้ยังไงนะคะไม่รู้จะแก้ยังไงไม่รู้จะไปต่อยังไงไม่รู้จะออกมายังไงนะคะมีแต่เรื่องการงานเท่านั้นแหละนะคะที่ดูแล้วเอ่อคุณจะพอที่จะโฟกัสได้นะคะอาจจะมีการพูดคุยการติดต่ออ่ะอืมดูแล้วคุณน่ะจะพยายามนะที่จะส่งข่าวคราวแสดงให้เขาเห็นว่าเออโอเคอยากไปต่อนะคะความสัมพันธ์น่ะเอาจริงๆนะเตยก็มองว่าจริงๆมันไม่ได้ยังไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเลิกกันหรอกนะคะมันก็ยังพอไปต่อได้แต่มันก็ไม่ได้ดีต่อใจเบอร์นั้นเพราะว่าแนวโน้มมันยังดูมีปัญหานะคะมันยังดูมีอะไรที่ยังต้องโอ้โหต้องคุยต้องเหนื่อยต้องดีลกันอีกนะคะอืมเดี๋ยวขอขยาย Knight of Swords นะคะ อืม โอเค ดูแล้วนะคะมันจะเป็นเรื่องการทะเลาะ การใช้อารมณ์การโมโหพูดจาไม่ดีต่อใจกันนะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชอบพูดจาไม่ดีนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ว่ายอมนะอ่าก็ตั้งดาบรับเหมือนกันนะคะปัญหาเก่าๆที่มันสะสมมามีโอกาสที่จะเป็นปัญหาใหญ่ได้ในอนาคตด้วยนะจ๊ะเอ่อถามว่าความสัมพันธ์ดูแล้วจะไปต่อได้ไหมไปได้เพียงแต่ว่าถ้าคุณจะไปกันในเวนี้นะเตยมองว่ามันก็ไม่ได้ราบรื่นไม่สวยงามแน่นอนนะจ๊ะเพราะยังไงเอ่อเพราะฉะนั้นนะคะก็มีโอกาสปรับความเข้าใจกันก็ปรับนะคะอะไรที่ไม่ได้ไม่ใช่อยู่แล้วเหนื่อย toxic นะคะบางทีก็ลดระดับลงมาบ้างก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะมันจะได้ทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยน้อยลงนะเพราะดูเตยมองว่าตัวตนคุณเนี่ยเหนื่อยมานานแล้วล่ะนะคะตอนนี้ก็ยังเหนื่อยนะคะอนาคตก็ ดูแล้วเออมันก็ยังไม่ได้หยุดเหนื่อยเลยนะคะอ่าก็พักผ่อนจิตใจของตัวเองบ้างนะคะอืมหลบไปพักกายพักใจบ้างก็ได้นะคะออกไปท่องเที่ยวเดินทางก็จะได้เติมพลังชีวิตให้กับตัวเองได้บ้างนะเมษนะโอเคประมาณนี้นะจ๊ะยังไงก็แล้วแต่อย่างที่บอกกันตลอดนะคะมันเป็น general reading นะคะเป็นดวงโดยรวมโดยทั่วไปนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับคนราศีเมษทุกคนนะจ๊ะยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะแล้วก็ถ้าชอบถ้าใช่ถูกใจนะคะฝากกด subscribe นะคะกดไลค์คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะมีอะไรที่ สามารถนำไปปรับปรุงได้เตยก็ยินดีนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ